สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันอีกแล้วนะกับพัดนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยพัดก็จะมาเล่น ตัวละครที่ชื่อว่า krixi นั่นเองนะครับผมนี่นะฮะ krixi เห็นไม่ได้จับมาเยอะแล้วไง krixi นะ krixi สายทอกนะครับผม rune ก็จัดเป็นตามนี้เลยนะฮะเสกเวทแม่งแรงๆไปเลย Purify ลด cooldown ไปเลย 10% นะฮะ Blood Magic อันนี้จำเป็นนะครับผมอ่ะมีแค่นี้นะส่วนเจ้าตัว item ของเรานะครับผมจะเป็นเอาเวทเจาะเกราะเวทนะครับผมแล้วก็แรงเวทล้วนๆเลยแล้วก็เจาะเกราะดูดเลือดนะครับผมแวมไพร์นะฮะซึ่งจะประมาณนี้แหละส่วนพลังแฝงของเรานะครับผมจะเป็นแรงที่ ulti เนาะนี่นะครับผม ปกติ นี่โบนัสพลังโจมตีนะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิตเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันส่วนของนี่ก็แรงนะครับผมตีแรงแล้วก็อันนี้ Arctic Orb นะครับผมเอาไว้แบบเอาตัวรอดเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถามว่า krixi มันเหมาะกับ skill Challenger อะไรอันนี้ผมก็พูดเลยนะว่ามันน่าจะเหมาะกับ เขาเรียกว่า เล่นได้2อย่าง sprint กับ flicker แต่วันนี้ผมจะมาเล่น sprint นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเอา mage มาเล่น sprint อยู่แล้วไงนะหลักๆนะครับผมอ่ะโอเคเราเข้าไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าตัว krixi มันจะโหดหรือไม่โหดจะรอดหรือไม่รอดนะครับผมเราจะมาเล่นกันเลยนะฮะ โอเคอย่างอื่นสำหรับ krixi มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ krixi มันเป็นตัวที่เล่นโคตรง่ายเลยนะแต่มันเป็นตัวที่โคตรบางนะครับผมง่ายแต่บางเข้าใจปะนะข้อจำกัดมันเยอะมากๆนะครับผมซึ่ง นั่นแหละอ่ะ rune ที่ผมจะซัดก็อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยน rune นะโอเคนะเปลี่ยน rune เรียบร้อยแล้วนะครับผม krixi นะฮะเมื่อ skill มันเนี่ยโจมตีโดนศัตรูหรือว่า unit อะไรก็ตามไม่ว่า skill ไหนก็ตามนะครับผมนะยกเว้นการโจมตีปกติ มันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของเรานะครับผม 25% เป็นเวลา 2 วิซึ่งก็ใช้ในการหนีได้นะมัน skill มันเอาตัวรอดได้ดีนะอีก skill หนึ่งก็คือการปล่อยร่าง fairy ออกไปนะครับผมร่างโคลนนั่นแหละนะสร้างความเสียหายเวทเนี่ยประมาณ 460 ขึ้นนะฮะ460 เป็นค่าเริ่มต้นเนาะก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะแต่ถามว่า ถ้ามันถูกสัมผัสเพิ่มมันจะลดความเสียหายตามจำนวนครั้งที่โดนนะฮะลดสูงสุดถึง 40% เนาะฉะนั้นหมายถึงว่าโดนตัวแรกปั๊บโดนตัวที่2มันก็จะไม่แรงเท่ากับตัวแรกแล้วนะฮะ skill นี้จะทำให้ลอยนะเป็น skill 2 Nature Ward นะครับผมลอยนะ ซึ่งมันก็จะเป็น CC ส่วน skill ulti ก็จะแบบวิ่งเร็วขึ้น 15% พร้อมกับโหมกระหน่ำดาวตกลงมานะครับผมประมาณนี้เนาะซึ่งมันก็เป็นตัวที่แบบง่ายๆเล่นง่ายๆไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับผมท่านผู้ชมเนาะไปครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันเกมแล้วนะฮะ skill ที่ผมแนะนำให้อัพก็คือ skill นี้เนาะ skill 1นะครับอัพไปเลยนะฮะเวทก็ประมาณนี้รองเท้านะถ้าไม่เน้นเจาะเกาะเวทก็นี่นะครับผมเน้นรองเท้านี้ก็ได้นะ ฮาเมสซิเล็กนะครับผมวิ่งไปวิ่งมาได้มันอยู่ krixi มันจะเป็นตัวที่ต้นเกมเนี่ย ถึง late game มันก็เปราะเอาจริงๆนะมันเปราะมากๆมันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับการเข้าไปอยู่ใกล้ ก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับผมเวลาที่มันยิง skill โดนใครมันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่สูง นะซึ่ง โอเคนะ ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วเราก็ถอยนะครับผม ตานี้เราเจอกับตูเลนนะเราต้องระวังพลังชีวิตเรานิดนึงเนาะเพราะว่าพลังชีวิตเราถ้ามันเหลือน้อยตูเลนมันยิง ulti มาใส่เราเราตายอย่างเดียวนะเพราะว่าเลือดมันน้อยมากท่านผู้ชมเลือดมันน้อยมากแล้วตูเลน ulti มันแรงตั้งแต่ต้นเกมเลย นะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนิดนึง ช่วยยิง เราไปต้องช่วยเขาฟาร์มว่ะ แต่ว่าทำแบบผมไม่ถูกนะ เพราะว่ามันจะไปแย่งเวลเขา อ่ะฟอร์เรนอยู่แถวนี้ ฟอร์เรนอยู่แถวนี้ก็แตกเลยครับ ปักซัด อ่ะ Arctic Orb ออกแล้วนะอันนี้คือจำเป็นจริงๆนะครับ Arctic Orb เพราะว่าเวลาเราเข้าป้อมแบบเนี้ยนะ มันจะช่วยยื้อซื้อเวลาให้เราอยู่นะครับผม ก็ออกกัน krixi ก็เล่นประมาณนี้แหละนะรองเท้าก็ถามว่าถ้าเน้นแรงก็ไปรองเท้าเจาะเกราะเวทถ้าเน้นเบาๆสบายๆ เล่นได้เพลินๆไม่อะไรมากก็เอาไปเจาะ ทั่วไปก็ได้นะครับ ulti มาช่วยหนีได้นะ ในระดับหนึ่งโลยนะครับผม โอเคฆ่าได้ว่ะ ultimate ได้ตัวหนึ่งว่ะ แต่เราก็แต่เห็นบ้านเราเปราะมากนะจริงๆเราไม่ควรเข้าแบบนั้นนะครับผมไม่ควรเข้าแบบผมเมื่อกี้เพราะว่าเปราะเชี่ยเลยนะฮะ เปราะแบบเปราะอ่ะเข้าใจว่าควรรักษาระยะเว้ย เข้าแบบเมื่อกี้ยังไงก็ตายนะครับผม อ่ะต่อไปออก เจ้าตัว Boomstick เลยนะของมันจะเร็วมากๆนะเวลา run ของเนี่ยเห็นปะเร็วมาก นะ แน่นอนครับเราต้องการทำให้มันออกเลยของเร็วนะเพื่อที่จะให้มันเกิดเนาะ ไปไปไป อ่ะ เห็นป่ะเนี่ยดูดิพลังชีวิตมันคือหมดเร็วมากเลยนะเอาจริงๆมันแทบจะแบบ เช็คป่าด้วยนะครับผม อ่ะไม่มีเนาะ เราก็แบบเข้าไปแบบฟาร์มเรื่อยๆ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมเอาคลิปเรื่อยๆเลยเนาะ ulti ก็จะช้าๆนิดนึงนะครับผม โอเคเนาะช่วยเพื่อน exit ก็ดีนะครับผมแล้วนาคอสเป็นควยอะไรไม่ยอมฟาร์มวะ โอเคได้5คนแล้วนะ ค่อยๆเก็บครับ skill มันต้องใจเย็นๆมากๆนะ ถึงขนาดที่ว่าเราอยู่ในป้อมใหญ่แล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามเกิดเราก็สู้อะไรไม่ได้นะครับ คือเราปอระดับนั้นเว้ย แล้วก็คอมเลนไปมานะครับผม ไม่มีใครดูป้อมในตานี้ไม่ค่อยเล่นโอเคเลยว่ะ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยไม่มั่นใจในทีมเลย บางคนแบบไม่มั่นใจขนาดนั้นเว้ยในทีมอ่ะอีดอก นะแบบถ้าทีมไม่เก่งเราก็รู้เว้ย เฮ้ยกูไม่เก่งอ่ะอันนี้จะรู้ตัวเร็วกว่าคนอื่น skill มัน cooldown นานมากครับผมแต่มัน skill เป็นวงกว้างไง เอาไปเล่นเล่นง่ายชิบเป่งเลยนะครับผม อ่ะ ยกไปเลย เอ๊เข้ามาหาผมเหรอคุณตายนะครับ ไม่คุ้มอะ ฟาร์มหน่อยขอร้องเถอะนะเหนื่อย ทีมเหนื่อยทุกคนเหนื่อยครับ โอเคเกือบตายเกือบตายเว้ย
นะครับผมเหนื่อยปะแล้วก็ไปฟาร์ม ฟาร์มอะไรฟาร์มเพื่อนเองนะครับผม เลยก็โดนแบบโดนรวบแล้ว
เอาแล้วทำไมมันไล่กูแล้ว เอาไงดีวะ มันไม่ฟาร์มตั้งแต่ต้นเกมแล้วมาฟาร์ม late game งง เข้าใจปะ ไม่ฟาร์มต้นเกมแต่มาฟาร์ม late game งงไหม มันมีโอกาสได้สอย buff แล้วนะหลายรอบแล้วนะครับผมแต่มันไม่ทำ ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ โอ้โห คือแบบไม่ไหวอะ อย่างเงี้ย มันตอดผมได้เรื่อยๆเลย กูจะโทษฟาร์มหรือว่าจะโทษตัวเองดีวะ นั่นแหละสวย สวยสวย ตัวแรกของเรา มันอยู่ฝั่ง dark ว่ะ ระวังเลย สวย แตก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  ยังไงต่อ เดี๋ยวให้แบทเปิดป่าก่อน เปิดยัง สวยสวยสวย เราไปทำซีซีให้เพื่อนดีกว่าเนาะ อ่ะ โอเค จบจบจบ เนี่ยดูดิมันเปราะมากเลยนะครับ โดนยิง step เดียวก็คือแตก ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนมาเป็นเวทที่โคตรแรงกว่านี้เว้ย นะ ผมบอกเลย เราต้องใช้เวทที่แรงกว่านี้ ใช้ไปเลยเวท
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
แตกเลยนะ เฮ้ย เพื่อนเราต้องอิมพุชอะ สอยเลย ไม่ต้องกดไลค์ให้กูนะ กูจะแบนมึงนะครับผมจบ เจตนาแจกก่อกวน ตบตา ไม่ มันโดนแน่ๆ ไม่โดนด้วยเหรอ โอ้ย จบเลย ปวดกระบาลเลย นะ ฟาร์มกูอย่างโง่เอา